โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามของเบียร์นะ เกี่ยวกับเรื่องของเสาใช่ไหมเสาเนี่ย เวลาเราใช้เสา architect นะ ผมเลือก เป็นเสา เหล็กธรรมดาทั่วไปก่อนแล้วกันเนาะเวลาผมเอามาวางไว้ในงานเนี่ยนะครับ ปรับให้มันเป็นไฮถูกไหมครับ เนาะแล้วก็วางลงไปที่งาน ที่วางลงไปเนี่ยอาจจะต้องวางที่ structural เนาะเดี๋ยวผมขอเลือก view template แป๊บนึง ออกมาก่อน นะครับ ไปที่แปลน อันนี้นะครับเอาวางไว้ตรงกลางก่อนก็ได้ ปรับความหนามัน คราวนี้ที่คำถามของเบียร์ถามผมเกี่ยวกับเรื่อง finishing เนาะเวลาเรา set material set ยังไงนะครับเซตตรงนี้เลยนะคลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีคำว่า structural material เห็นไหม นะครับ เนาะสามารถ set material จากตรงนี้ได้เลย นะครับนะทีนี้เขาตั้งชื่อ material ไว้ตามนี้ ถ้าเราต้องการเซตใหม่เป็นสีอื่นก็ เซตเพิ่มได้นะครับเนี่ยเขาจะตั้ง physical ของสีไว้ให้แล้วนะ กรณีที่มันเป็น พวกงาน steel นะครับนะก็จะมีสี anodize นะครับ สี chrome copper black อะไรพวกนี้มีสีที่เขาเซตพวก physical พวกนี้ไว้ให้ จะได้ไม่ต้องไปหาเพิ่มนะ ก็ปรับจากตรงนี้ได้เลย นะครับเนาะหรือถ้าต้องการปรับสีอื่นตามใจชอบของเราก็ สามารถเลือกปรับได้นะครับนะ ไปปรับที่ตรงนี้ หรือว่า material ที่เราต้องการปรับเป็นสีอื่นนะครับ เรา rename ใหม่ก็ได้ครับ rename เป็นสีนั้น เช่นสีแดง ถูกไหมฮะ แล้วก็ไปปรับตัว appearance ให้มันเป็นสีแดง ก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถ set reflection นะครับ เซต การสะท้อนแสงได้เหมือนกันหมดนะครับ เนาะ apply โอเคนะครับไปดูที่ตัวของ 3D นิดนึง นะครับ ปรับเป็น realistic เราก็จะเห็นว่าเสาเนี่ยก็ปรับเป็นสีแดงเหมือนกัน เห็นไหมครับ ถูกไหม หน้าตัดสีแดงเหมือนกันนะครับ คือสามารถเซตได้นะ เซตจากตัว material ได้เลยนะครับ กรณีที่เขียนเป็น finishing แบบ ถ้าเราเขียนเป็นคอนกรีตมาอย่างเงี้ยนะครับ ไปที่ structural ไปที่ตัวของ column แล้วมันเป็นคอนกรีต เช่นเราโหลดตัวคอนกรีตมาใช้นะครับ มันจะอยู่ในกลุ่มคอลัมน์ธรรมดานะส่วนใหญ่ เนาะมันก็จะมี รูปแบบเสาคล้ายๆกันนะ รูปแบบเสาพวกนี้ต่อให้มันเป็น เสาที่เราใช้ในส่วนของ architecture ก็ตามนะครับ อันนี้ก็คือมันน่าจะ ดึงเข้ามาใน view template นี้ไม่ติดเพราะว่า มันเป็น view template ของ structure เนาะอาจจะต้องไปใช้ที่ structural column แทนนะครับ ก็คือดูโฟลเดอร์ structural column แล้วก็เลือก concrete มาใช้แทนนะ นะครับ ได้เหมือนกันเห็นไหม ต้องการเปลี่ยน finishing ก็ add finishing เพิ่มนะครับ คราวนี้มันจะคนละอย่างกับพื้นนะเหมือนเข้าใจว่าเบียร์น่าจะถามแบบว่ามันสามารถ add เนื้อของ finishing ขึ้นมาได้ไหม add ไม่ได้นะนี่มันคือ structure ยกเว้นว่าจะทาสีมันลงไปในนี้โดยการเซตผ่าน material อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดต้องการความหนามันด้วยก็ไปใช้ architecture เป็น wall หุ้มเอานะครับ ปรับความหนาตามที่เราต้องการแล้วก็หุ้มเอานะครับ เช่นเราต้องการความหนาของตัว finishing เพิ่มขึ้นมา โดยการ duplicate เพิ่มนะครับ ผมต้องการ finishing ที่มีความหนาเพิ่มมาสัก 10 มิลอย่างเงี้ยเนี่ย 15 มิลอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้เมาส์นะครับ selection โดยการเลือกเป็น finishing นะครับ finishing interior ก็ได้นะครับ คลิก เห็นไหมเงี้ยหุ้มได้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับการที่เรา depth layer ของพื้นนะ คนละอย่างกันนะครับ ส่วน wall พวกนี้ก็เซตสีได้ปกตินะครับ ก็สามารถจะเลือกชิ้นเดียวก็ได้นะ เลือกชิ้นเดียว แล้วก็คลิกขวานะครับ Overwrite Graphic in View เลือกเป็นแบบ Selection or Instance ก่อนก็ได้นะครับ เลือกในโปรเจกต์ทั้งหมด แล้วก็ค่อยไป edit เปลี่ยน material จากตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันเนาะ คือ solution มันมีเยอะครับ วิธีการทำงานนะครับนะ โอเค ประมาณนี้นะครับเนาะพื้นก็น่าจะใช้จากเลเวล0ขึ้นไปถึงเลเวล1นะหุ้มเสาไปเลยนะครับแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนกับตัวของเสาคอนกรีตที่มันมีfinishing หุ้มอยู่นะครับ ตามนั้น โอเค ประมาณนี้ครับ